ฟินจิ้นกันให้ทะลุจอกันไปเลยค่ะ กับอีกหนึ่งคู่ขวัญเคมีชนกันเปรี้ยงปร้างที่วันนี้จูงมือกันมาถ่ายสติ๊กเกอร์ไลน์ Channel ทรี Official ซึ่งขอจับอารมณ์สติ๊กเกอร์ตามคาแรคเตอร์ของตัวเองเป๊ะๆสาวแมทภีรนีย์ออกตัวว่าวันนี้คงคอนเซปต์สวยเหวี่ยงเป๊ะเวอร์กับอารมณ์ไหวป่ะที่ต้องบิ้วกันสุดๆกว่าจะออกมาให้ทั้งสนุกทั้งแซ่บเวอร์ในขณะที่พี่เกรทของเราก็ร่าเริงแจ่มใสยิ้มกว้างขวางกับอารมณ์โอเคเห็นเบื้องหลังการทำงานสนุกขนาดนี้ร่วมเป็นกำลังใจให้ สิบหก นักแสดงช่อง สาม กันได้พร้อมๆกัน สาม มีนาคมนี้รับรองสนุกเวอร์ค่ะ
หรือว่าแลกได้อีก สองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของช่อง สาม ของเรา character ของแมทก็ <laughs> ไม่น่าจะเดากันไม่ถูกหรอก ก็มาสาย dark เหมือนเดิมค่ะ ถึงที่ช่องพี่เขาบอกเลยว่าไหวปะ <laughs> เพราะว่า เดาถูกค่ะ เดาถูกว่าประมาณอย่างเงี้ยว่าแบบ ไหวปะเคปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Character คือ โอเค คิดว่าคนน่าจะใช้โอเคกันเยอะๆเนาะสิบหก character นักแสดง สิบหก คน แต่ละคนก็จะได้ character ไปตามที่คล้ายๆตัวจริงของตัวเอง ฝากโหลดไปด้วย โหลดฟรีนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคน โอเคกันเยอะๆครับ